สวัสดีทุกคน ดูนี่ฮะ ดูวันนี้เรามี เออเราจะใส่อะไรลงไปก่อนดี ใส่ผักก่อนไหมใส่ผักหรือใส่นี้ก่อนถ้าใส่นี้ก่อนนี่จะสุกก่อนงั้นใส่ผักก่อนแล้วกัน นี่เป็นรายการ จากช่องกินฮะพัฒนามาเป็นช่องทำอาหารแล้วทุกคน เมนูนี้ก็ไม่ระบุนะทุกคน ไม่รู้มันว่าจะออกมาเป็นเมนูอะไรนะทุกคน ที่สำคัญผม ผมนี่บอกเลยว่าผมเนี่ยไปแข่งเชฟกระทะเหล็กมาแล้วนะทุกคน ผม ผมมีฉายาว่าเชฟกระทะไหม้นะทุกคนวันนี้ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ผมก็จะปรุงตาม ปรุงตามตามสูตรเลยนะ บอกเลยว่าสูตรผมเนี่ยอร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้จ้าอีอีอี ใส่ไปเลยครับไม่ต้องแคร์สิ่งใดบนโลกนี้ เพราะว่าอาหารคือศิลปะอย่างหนึ่งนะทุกคน โอ๊ะน้ำมันกระเด็นใส่ น้ำมันหอยลูกพ่อสู้เขา โอ้โห คิดไงวะเนี่ย จะรอดหรือจะร่วงครับกรุณาเม้นด้วย น้ำปลาครับตามเลย อ้าวชิบหายฝายังไม่ได้เปิด คิดยังไงวะเนี่ยมาทอดในเตาปิ้งย่าง ตามด้วยรสดีและฮิชิโนโมโตะ ใส่ตาม ใส่ตามอัธยาศัยครับโอ้โหนี่เยอะไป รสดีต้องใส่เยอะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเสียแล้วขี้เกียจซ่อม โอ้โห มาสงครามโลกก็วะเนี่ย อี พี นี้ไม่จบไปติดตาม อี พี หน้านะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี ไว้ <coughs> ใครก็ได้ช่วยพ่อด้วย เรียกรถดับเพลิงที ไม่ได้ตายเพราะไฟไหม้นะตายเพราะควันกับข้าว ดูเหมือนว่าสีน่ากินขึ้นแล้วทุกคน แต่ผมว่ามันยังไม่สุกนะ กดติดตาม